ด่วนเปลี่ยนวงเงินแล้วจาก 5,000 บาทเป็น
เอาไว้ล้างมือ
10,000 บาท
นึกว่าเอาไปล้างอี
เริ่มโอนวันที่ 23 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ เหตุใดจึงเปลี่ยนและเป็นเงินในส่วนใด
อัดคลิปอยู่
เหี้ย
เชิญไปรับชมรับฟังได้เลยครับ
ลงช่องยูทูบอยู่
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้กระผมมีข่าวสารในส่วนของมาตรการการเยียวยาจากทางรัฐบาล มารายงานให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบนะครับ พี่น้องประชาชนทุกท่านครับ หากในช่วงนี้ใครที่ติดตามข่าวสาร ทั้งในแฟนเพจ Facebook รวมถึงใน YouTube จะเห็นว่ามีหัวข้อข่าวในส่วนของการเยียวยา จากเงินสด 5,000 บาท เปลี่ยนเป็น 10,000 บาทสำหรับท่านใดที่กำลังสงสัย วันนี้กระผมนั้นจะมาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ สั้นๆนะครับสำหรับการโอนเงินนั้นให้แบ่งเป็น 2 มาตรการดังต่อไปนี้นะครับ คือ 1 มาตรการการโอนเงินสดสำหรับท่านใดที่เคยลงทะเบียนไว้ในส่วนของโครงการเราไม่ทิ้งกันในรอบแรก และท่านนั้นได้รับการโอนเงินไปแล้วจำนวนทั้งสิ้น 15,000 บาท ในวันที่ 23 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ท่านจะได้รับการโอนเงินเพิ่มเติมอีก 15,000 บาท แบ่งจ่าย 3 งวด งวดละ 5,000 บาท สิ้นสุดในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นั่นเองครับ
อ่า
และในมาตรการที่ 2 อีก 5,000 บาท
พี่เช็ค
นั่นก็คือจะได้ 2 กลุ่มต่อไปนี้เป็นสิทธิ์ในการรูดซื้อสินค้า คือ 1 ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน และ 2 ผู้ที่มีสิทธิ์เราชนะ 2 กลุ่มต่อไปนี้จะได้รับเงินเยียวยา 2 เด้งครับ คือ 1 เงินสด 5,000 บาท
อ๋อ
และ 2 คือสิทธิ์ในการรูดซื้อสินค้าอีก 5,000 บาท หัวข้อข่าวตามที่ท่านได้เห็น จึงเป็นการเปลี่ยนจาก 5,000 บาทเป็น 10,000 บาท แท้จริงแล้วเป็น 2 มาตรการแยกออกจากกันนั่นเองครับ
อ๋อ